ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านชีวิตมันต้องไปให้สุดในสิ่งที่เราได้ตั้งใจหมายมั่นเอาไว้ไปให้มันสุดขอบฟ้าญาติโยมนะถ้าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ตั้งใจดีแล้วก็มันไม่ได้ไปเบียดเบียนใครมันเป็นสิ่งที่พัฒนาตัวเราส่งเสริมครอบครัวส่งเสริมสังคมมันเป็นสิ่งที่ดีไปให้มันสุดขอบฟ้าญาติโยมใครที่กำลังจะหยุดโปรดฟังทางนี้ หนึ่ง ยังต่ออีกหน่อยไหวไหม หมายความว่าบางคนจะไปมองว่าแหมวันนี้มันไม่ดี วันนี้มันไม่ดีใช่ว่าพรุ่งนี้จะดีไม่ได้ญาติโยม และพรุ่งนี้แม้มันจะไม่ดีก็ไม่ได้หมายว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะไม่ดีเสมอไปก็ไม่ใช่ นะ ขอเพียงเรานั้นตั้งมั่นไว้พยายามไว้มันต้องดีแน่นอนนะ ยังต่ออีกหน่อยไหวไหมต้องถามตัวเราไปอีกหน่อยนึงไปอีกหน่อยนึงแล้วกันนะไปให้มันสุดขอบฟ้านั่นแหละตั้งมั่นเอาไว้ให้ดีสองก็คือลดความเร็วลง ลดความเร็วในความพยายามลง บางทีความสำเร็จมันไม่ได้มาด้วยความเร็วเสมอไป ความสำเร็จอาจจะมาด้วย ความพยายามช้าๆเล็กๆน้อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกๆวันแล้วมันก็สำเร็จได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องเร็วจะต้องเต็มเต็มจัดเต็มก็ไม่ใช่บางทีทำทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยมันก็สำเร็จได้เหมือนกันเห็นไหมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะอยากให้ญาติโยมได้แง่คิดว่า เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆไปหาที่ใหม่ๆไปหาประสบการณ์ใหม่ๆจะไปดูงานหอศิลป์ไปดูงานสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเราเลยก็ได้ไปดูอะไร ไปศึกษาวิธีคิดเขา ไปดูกลไกเขากลไกในงานศิลป์เขาเขามีความคิดยังไงหรืองานศิลป์ที่เขาสื่อมาเนี่ยเราดูแล้วเรารู้สึกอย่างไรในมิติพิศวงเหล่านั้นแล้วก็ ความสงบเนี่ยมันจะทำให้พบความสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ญาติโยมตรงนี้สำคัญถ้าใจเราสงบนะจากการเดินจงกรมญาติโยมเราเดินจงกรมเนี่ยไอเดียมันจะมาแน่ในงานนั้นๆและที่สำคัญเดินจงกรมแล้วเนี่ยมันเป็นการนำสมาธิแล้วเนี่ยมันเกิดความสงบแล้วเนี่ยมันจะพบความสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ มันจะพบกุญแจที่ไขปัญหาที่ตัวที่จะเป็นตัวชี้ให้เราลองสิ่งนี้ดูสิลองสิ่งนั้นดูสิทำไมยังไม่ได้ลองตรงนี้ล่ะเอาเดี๋ยวไปลองซะหน่อยละกันแต่ทำสมาธิให้จบก่อนนะแล้วค่อยไปลองนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะแนะนำเราไปให้สุดนะเรา ล้มนะ ล้มเพราะการที่เรานั้นจะต้องมาพ่ายแพ้เนี่ยมันก็ดีกว่าเราเนี่ยยอมแพ้แล้วเราไม่ได้เลยเลยนะเราล้มเราพ่ายแพ้เราบาดเจ็บแต่เราลุกขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยมันก็ลุยต่อได้ แต่ถ้าเกิดเรายอมแพ้ไปเลยเนี่ยทั้งๆที่ยังไม่ได้ล้มหรือล้มไปแล้วยอมแพ้เลยคิดว่าลุกไม่ได้แล้ว มันก็เสียโอกาสทั้งสิ้นไปให้มันสุดขอบฟ้านะยังต่ออีกหน่อยไหวไหมนะลดความเร็วลงเปิดมุมมองใหม่ๆและที่สำคัญทำสมาธินั่นแหละจะพบความสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร